ครับของน้องตาย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาที่
น้องปูนะของน้องตายของน้องปูนะเมื่อสักครู่นี้
วัดท่าข้ามหรือวัดหงสารามนะครับ
พี่ๆตำรวจนะก็มาใช้บริการต่อแถวยาวเลยนะตอนนี้ก็ไม่มีพ่อแม่
เรามาเจอ สถาปัตยกรรม ทางพุทธศาสนา
พุทธศาสนิกชนของเรานะโอ้สงสัยอร่อยแท้อร่อยจริงอร่อยจังนะ
ที่โดดเด่นนะครับเป็นศิลปะ ท้องถิ่นนะครับ
เย็นๆหวานๆนะครับของน้องต่ายกับน้องบูหมู่ที่1ตำบลท่าข้ามของเราต่อไปนะครับขยับออกไปนิดนึงก็เป็นโดนัทจิ๋วนะครับของท่านผอ.พนิดาของเรานะครับโฆษกเมื่อสักครู่นี้นะครับ
คือโรงธรรม สภานะครับ วัดท่าข้ามนะครับ หรือวัดหงสารามนะครับ สร้างเมื่อปี 2470 ครับ
ขยับออกไปอีกนิดนึงก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะครับพร้อม
นี่ครับ อ่านตามป้ายนะครับ เรียกว่าโรงธรรมสภา
น้ำจิ้มนะครับ
สร้างเมื่อพ.ศ.
พริกเกลืออย่างอร่อยอร่อยไม่ว่าจะเป็น
2470 ครับเราไปดูด้านในกันครับ
นะฝรั่งนะสับปะรดอำเภอปะนาเระของเรานะครับ
ด้านข้างนะครับ
มีเสื้อผ้ามือสองด้วยนะเสื้อผ้าที่แขวนไว้
ด้านข้าง เดี๋ยวไปดูด้านในครับ
นะครับ ที่แขวนไว้ที่ ไม่มีเสื้อนะครับหรือว่าอยากจะมีเสื้อตัวใหม่นะครับก็เอาไปซักให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ยังสวยงามนะครับไป
ดูด้านในนะครับ
เลือกดูนะครับของลุงหนูของเรา ลาบแสนะครับลาบแสจากหมู่บ้านสวนหมากนะครับลาบแส
เป็นไม้นะครับในการทาสี
นะครับไอศครีมแล้วก็ขนมพิมพ์นะครับจากทีมงาน
เพิ่มเติมนะครับ ศาลาโรงธรรมสภาแห่งนี้นะครับ
บ้านดอนกอกนะครับของดาบนิรันดร์ของเรานะครับสถานีตำรวจภูธรปะนาเระนะครับพร้อมทีมงานนะครับ
ขึ้นทะเบียนเป็นวัตถุโบราณเรียบร้อยแล้วนะครับ ของกรมศิลปากร
ข้าวโพดคลุกข้าวเหนียวนะครับข้าวโพดคลุกข้าวเหนียว
กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
นะครับ แล้วก็
เดี๋ยวไปดูกันครับ มีพระประธานภายในโรงธรรมนี้ด้วยนะครับ
คือโป๊ะทอดนะครับ คือโป๊ะทอดนะครับจากวาวแลหักนะครับโอ้ต้องขออภัยนะถ้าออกสำเนียงผิดนะครับ วาวแลหักนะครับคือโป๊ะ
ครับ
ตรงศาลาตรงนั้นนะครับก็ทอดกันใหม่ๆสดๆเลยนะครับพร้อมใส่ถุงให้เรียบีร้อย
ม ป้ายด้วยนะครับ
แล้วก็น้ำดื่มนะครับน้ำดื่มจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามนะครับนายกเอกชัยเท้าพันแดงนะครับก็บริจาคน้ำดื่ม
เขียนว่าโรงธรรม สภาสร้างเมื่อพ.ศ. 2470 ปีเถาะ ผู้ดำเนินงานคือพระนุ้ย
60 โลด้วยกันนะก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันนะครับร่วมอนุโมทนาบุญทำอาหารหวานข้าวมาเลี้ยงพระเลี้ยงคนวันนี้
กนิษฐโร พระพรหมพระหนูพระกิ้ม พร้อมด้วยคณะพุทธบริษัทวัดหงสารามนะครับ
นะครับ รวม แม่พี่น้องที่มาร่วมทำบุญ
ปี 2470
นะเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีในวันนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและกุศลผลบุญที่ท่านได้ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีในครั้งนี้จงดลบันดาลประทานพรให้ท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญสมบูรณ์ด้วยจตุรพิธพรชัย 4 ประการคือ
90 กว่าปีแล้วนะครับ เราถ่ายทำเมื่อ ขณะที่ถ่ายทำนี่เป็นเดือน มีนาคม 2565 นะครับ
อายุวรรณะสุขภาระปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จตามประสงค์ทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุเนาะใครที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ใครที่จนก็ขอให้ร่ำรวยใครที่ป่วยก็ขอให้หายป่วยทุกท่านทุกคนนะครับเงินไหลนองทองไหลมาบุญรักษาพระคุ้มครองให้สุขภาพร่างกายแขงแรงนะครับพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
เพราะฉะนั้นเป็น 95 ปีแล้วนะครับ ครับขอบคุณมากครับ วันนี้เราพามาดูศิลปะ
เงินทองไหลมาเทมา
โบราณนะครับ
บุญกุศลที่ทำนะครับปกป้องรักษาให้ท่านและครอบครัวอยู่แต่ร่มเย็นเป็นสุขนะ
สถาปัตยกรรมการก่อสร้าง โรงธรรมวัด หงสารามหรือวัด ท่าข้าม
ทุกวี่ทุกวัน
อำเภอปะเนะจังหวัดปัตตานีครับ
จนไม่เจ็บนะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับก็ ขออนุโมทนาบุญให้กับทุกท่านทุกคนนะครับที่มาร่วม
ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ